นาที่ใจบ่อดต
จะดูนะเท้าชี้ชนะบอมเนี่ยนะตาม
ีมึงเจ้าคน
มึงแพ้คนของหมูป้าหมูน่ะลุง
ที่ขางนี่ก็ได้นะ
เอาแพ้ให้มันใส่ใจมึงใส่ไก่กูแพ้ใส่มึงใส่ใจมึงนะ
กูไม่เคยสนใจไม่เคยสนใจเจอหมูนะเคย กูจะหมูป้องเหยียบหยามกูน่ะ
จะดูนะเถอะตามที่ขางนี่ก็ได้พี่โดนนะกี่แพ้ได้นะ
พูดมาปั๊บเนี่ยพอยห้องกูจะต่อ
ใจบ่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กูอะไรทำไม
นายน้อยใส่สันนะเถอะ
มันเก่ง
กินกันมาลงกูกับมึงนะ
พ่อมันยิ่งเก่งพ่อมันกอด
มึงจะเล่นตังบ่
กูไม่ได้ตังค์เนี่ย
ตีหลังคอกอดตีหลังคอ
กูจะเล่นบ่กูไม่เล่นตัง
มึงก็ไม่เล่นที่ไก่กูไก่กูไก่มึงมันเสียป่ะที่นี่
เอ้า มันสู้บ่ได้มึงก็ยกถ้วยส้นตีน
เขาคนอื่นเขาเล่นกันเสียป่ะที่นี่
เอ้าก็เลยแต่เขาละมึงไปแชร์มึงไปแชร์คนอื่นเนี่ย
คู่นี้โมฆะดีกว่า
ยกเลิกยกเลิกยกเลิก
มึงแชร์คนอื่นแล้วมึงมาใส่
แต่คอแล้ว
พี่โลก
รถ
นกที่นี่
ยกเลิกยกเลิกยกเลิก
เขาได้ตังค์อย่างนี้ทำไงล่ะที่นี่
คู่นี้ยกเลิก
เหี้ยไก่สู้กันบ่ได้มึงมาโทษกู
ปล่อยรถปล่อยเอามาปล่อย
โมฆะโมฆะ
เอามาเจี๊ยบปล่อย
เหลือนาทีเหลือสิบนาทีใจเย็นๆ
โมฆะไว้โมฆะ โมฆะไว้ลูกคู่นี่
ยังไงล่ะผมมึงไงเฮ้ยกู
เล่นกันหลายบาทเหรอโดม
กูก็เนี่ยเอาปล่อยรถ
ฮะ
เล่นกันหลายบาทเหรอ
ห้าร้อย
โอ้ยโมฆะไปซะอย่าพิจใจกันเลย
ห้าร้อยสามร้อย
เออ
ยกเลิก
มาปล่อยมาปล่อย
เขาเล่นตังก็กูไม่เล่นกับมึง
พี่โล่งแก
มาเอา
กูก็ไม่เล่นบาท
ยกเลิกไปเลย
กูได้แค่บาทหมดละทิศนี่
มึงก็ไม่เล่นกูไม่เล่นสิแต่ทำไมมึงทำไมทำไมไก่มาเตะกูที่นี่
อ่า แล้วมึงมามึงไม่ใช่ไหนกู
รู้ว่าไก่กู
อันนี้ก็ไก่กู
รู้ว่าไก่กูมึงจะมาเตะกูที่นี่
โมฆะ